Get any closer.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZGDM นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทำบัคบัคหนึ่ง ซึ่งเหมือนแบบจะไปดักยิงคนในโซนอะไรนี้ แต่ว่า มันก็ยาก เราลองเชิญเพื่อนดูก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello, hello,
ให้เรามาที่ร้านค้าแล้วก็ซื้อสร้างเครื่องมืออันนี้นะคะ ประมาณสามอันให้ได้หกสิบแบบนี้นะ แล้วเราก็มาตรงนี้ค่ะ เราก็มาตึกนี้ ตึกสีขาวส้มเนี่ย มาอยู่ที่หน้าต่างบานแรก ให้เรายืน หันข้างให้หน้าต่างหันหน้าไปด้านนู้นนะ แบบนี้ แล้วเราก็เอาวันนี้วาง อ้าว มีคนยิงของเราทุกคน เขายิงทำไมอ่ะ มา เรามาทำกับเพื่อนต่อ โอ๊ย ทำบั๊กนะ ไม่ใช่ทำอะไร มีคนจะยิงของเราอ่ะ ให้เราตั้งจนกว่ามันจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะทุกคน
แนวนอนทับหัวเลย
มันไม่เป็น ยิงทิ้งค่ะ มันยากอยู่นะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันได้เลยนะคะทุกคน
แล้วก็
มีคนกวนเรานะคะทุกคน เราทำที่เดิมไม่ได้ แล้วก็ขยับมาตรงนี้
หน้าต่างไหนก็ได้ว่าแต่มาเป็น
ให้มันขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราค่อยตั้ง แล้วมันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็สลับมาอันนี้ เราก็ตั้งมันอีก มันก็ขึ้นค่ะทุกคน มันก็ไม่ได้นะคะทุกคน
ต้องมีกูจริงๆเหรอ
เอาใหม่นะคะ มันยากอยู่นะ ทุกคนต้องใจเย็น ให้เรากด ให้เราเลื่อนไปที่คอแล้วเราก็กดแบบนี้ แล้วมาตรงกลาง
ดิ
นี่ค่ะทุกคน พอเราได้แล้วนะคะ ให้เราคานมาตรงนี้ค่ะ นี่มันจะเป็นเหมือนห้องซ้อมของเราทุกคนเห็นไหม ให้เรามาตรงที่มันโล่งๆ ไล่ขึ้น airboard แล้วให้กดลง airboard มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มาที่จุดห้องซ้อมยิง แล้วเราก็ไปที่สนามยิงนะคะ เมื่อเราเข้ามาได้แล้ว เราจะได้ไอ้ที่ก่อสร้างมาด้วยทุกคน เราก็ไปที่ อุ้ย คน <laughs> แล้วก็ไปที่ระเบิด ทุกคนรู้จักที่เอาระเบิดอยู่ใช่ไหม โอ้ คนเยอะมากเลยทุกคน ขั้นตอนนี้ก็ลำบากแสนสาหัสเหมือนกันค่ะ เพราะอาจจะโดนยิงตายบ่อยมาก นี่ทุกคนเรา เราตั้งที่มันเป็นเหมือนหลังคาบ้านที่มันเอียงๆก่อน แล้วเราก็ตั้งอันตรงนะทุกคน
เอียงขวานิด
เกือบจะตกแล้วค่ะ
เอียงขวา
แบบนี้เพื่อให้กระโดดขึ้นไปได้
ให้กระโดดขึ้นไปได้ด้วยนะจ๊ะ
นี่ แล้วทุกคนก็ตั้งเหมือนเดิมให้มันแบบ ให้มันขึ้นแบบนี้ ถ้ามันตั้งได้อีก เราก็ตั้ง แต่ว่ามันตั้งไม่ได้ พยายามอย่าให้ตัวเองตกนะคะ เราก็ตั้งแบบนี้ค่ะ มันยากมากเลย ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ อ้าว เฮ้ย เพื่อนทำบั๊ก มีเพื่อนมาทำบั๊กด้วยนะคะ แล้วก็ เพื่อนมันจะยิงของเราตรงนี้ค่ะทุกคน เราก็ต้อง รีบๆกระโดดนะคะ อ้าว
อ้าว
อันนี้มันเปลี่ยนอันค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องยิงทิ้งค่ะทุกคน
งูเก่า
แล้วก็กลับมาอันเดิม ถ้ามันเป็นแบบนี้ให้เราลงมาด้านล่างก่อนนะคะ ลงมาแบบนี้แล้วให้เลื่อนไป ประมาณนี้แล้วเราก็ตั้งค่ะ เพราะว่ามันจะติดบั๊กที่หัวเรา แบบนี้ถ้ามันขึ้นได้แล้วทุกคนก็ขึ้น แต่ว่าบางครั้งมันก็ขึ้นยังไม่ได้
ยิงทิ้งสิ
แต่ว่าทุกคนอย่าไปที่เหล็กตรงนี้นะ มันจะหลุดลงไป เราก็ยิงได้
แต่มันติดขอบนะ ยิงแล้ว ยิงมัน
นี่ มันก็สามารถยิงได้หมดเลยนะ
มาทำไม
หรือว่าเราแบบจะขึ้นมาแล้วเผื่อแบบมายืนอยู่ตรงนี้อยากทำคลิปทางนู้นก็ได้ เป็นวิวอีกวิวหนึ่ง แต่ก็ต้องใช้ความอดทนในการทำนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับคลิปทำบั๊กดักยิงคนในโซนฟรีสไตล์ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Rock to my rhythm.